ทำอย่างไร มัจจุราชจึงจะมองไม่เห็น ทำอย่างไรความตายจึงจะตามไม่ทัน ทีนี้ถามถึง3ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2พระพุทธเจ้าก็ไม่ตอบ พอครั้งที่3พระองค์จึงได้ตรัสตอบว่า ถ้าหากว่าต้องการที่จะไม่ให้มัจจุราชมองเห็น แล้วก็มัจจุราชตามทัน คือเรื่องของความตายตามทัน ก็จงมีสติ แล้วก็ลดละอัตตานุทิฏฐิเสีย อัตตานุทิฏฐิก็คือความคิดเห็นว่ามันมีตัวมีตนจริงๆ ไอ้ที่จับได้อยู่ตั้งแต่ศีรษะ จดเท้าเนี่ย มันเป็นตัวตนจริงๆ เป็นเนื้อเป็นหนังของเรา ต้องให้ว่างจากความคิดอันนี้ ว่างจากความคิดเห็นที่ยึดมั่นถือมั่นแบบเป็นอัตตาตัวตน ถ้าหากว่าสามารถทำเช่นนี้ได้แล้วก็ มัจจุราชตามไม่ทัน มัจจุราชอยากจะหาก็หาไม่พบ ทำไมล่ะถึงไม่พบ ก็เพราะว่าไม่มีตัวตนให้หา ใช่ไหมคะ ฉะนั้นอันเนี้ย ว่างที่พูดในที่นี้อันหมายถึงสุญญตาวิหารนี้ ก็จึงหมายความว่า เป็นความว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน นี่ก็เป็นความหมายของความว่างในภาษาธรรม คำว่าภาษาคนและภาษาธรรมเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ ถ้าหากว่ามันศึกษาภาษาคนและภาษาธรรม คำง่ายๆเนี่ย เช่นคำว่าลืมตัวเนี่ย เราพูดกันเสมอใช่ไหมคะ โอ้คนนี้มันคนลืมตัว ถ้าลืมตัวในภาษาธรรม ถ้าหากว่าลืมตัว ในภาษา เอาในภาษาคนซะก่อน ถ้าลืมตัวในภาษาคน นั่นก็คือหมายถึงคนที่ยะโสโอหัง คนที่ทะนงตัวเห็นว่าตัวเองเนี่ย วิเศษกว่าคนอื่น เก่งกว่าเขาดีกว่าเขา นั่น เป็นลืมตัวในภาษาคน แต่ถ้าลืมตัวในภาษาธรรมนี่วิเศษมากเหลือเกิน เพราะลืมตัวในภาษาธรรมนั้นน่ะ หมายถึงว่า มันลืมไปว่า มีตัวมีตน ไอ้ตัวตนที่กำลังยึดถืออยู่เนี่ย ลืมไปว่ามันมีตัวมีตน จนกระทั่งสามารถเป็นผู้ที่ทำอะไรต่ออะไรต่อเพื่อผู้อื่น จนไม่คิดที่จะเห็นแก่ตัว เห็นไหมคะ ความหมายของภาษาคนและภาษาธรรม มันต่างกันอย่างนี้ และพอรู้จักความหมายในภาษาธรรมได้ ก็จะรู้จักว่า เราจะทำยังไงชีวิตนี้จึงจะเกิดประโยชน์ถึงที่สุด นั่นก็คือพยายามที่จะลดละความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นอัตตาให้ยิ่งขึ้น คือลดมันไปให้เหลือน้อยลงน้อยลง จนวันหนึ่งมันหมด ก็จะถึงซึ่งความว่างที่แท้จริง นอกจากนี้ที่ท่านอาจารย์พร้อมที่จะตอบคำถาม ในเรื่องหนึ่งแก่นของพระศาสนาหรือแก่นของพระธรรม อันที่สองก็คือแสดงจุดยืนของชาวพุทธที่ถูกต้อง คือจุดยืนอยู่ที่พุทธศาสตร์ และอันที่สามก็คือ ท่านพร้อมที่จะเผยแผ่พระธรรม ที่นี่ และเดี๋ยวนี้ คือให้ชาวพุทธได้สัมผัสว่าการศึกษาธรรมการปฏิบัติธรรมนั้นถ้าจะเห็นผลต้องที่นี่และเดี๋ยวนี้ ก็คงจะเคยได้ยินใช่ไหมคะ ท่านจะพูดซ้ำอยู่ด้วยที่นี่และเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ต้องที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะ คิดอะไรในทางที่จะเกิดประโยชน์ในทางที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นทำที่นี่และเดี๋ยวนี้นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้อย่างนี้เป็นต้น ครั้งหนึ่งก็มีกลุ่มผู้คนที่ไปเยี่ยมที่สวนโมกเนี่ย แล้วท่านอาจารย์ก็ บอกว่าเอาพาเขาไปเที่ยวชมสวนโมกหน่อย พอชมกันเสร็จแล้วก็กลับมา ก็มีผู้หนึ่งอ่ะ ก็มากระซิบถามว่า ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยมีปาฏิหาริย์ทางไหนนะ ตอนนั้นนึกไม่ออกจริงๆเพราะไม่เคยคิดว่าท่านอาจารย์พุทธทาสมีปาฏิหาริย์ไม่เคยนึกเพราะมีความเห็นแล้วก็รู้สึกว่าสัมผัสท่านอย่างคนธรรมดา อย่างเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งท่านนำอะไรมาสอนนำอะไรมาพูดก็อย่างชนิดที่ไม่ได้บอกว่าท่านเนี่ยวิเศษหรือเก่งกว่าผู้อื่นแต่นำมาบอกให้รู้เรื่องกันให้เข้าใจกันอย่างเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นพอได้รับคำถามว่า ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยมีปาฏิหาริย์ทางไหน นึกไม่ออกแต่ทันใดนั้นน่ะมันมีคำตอบขึ้นมาที่จะพูดกับเขาทันทีว่าอ๋อ มีปาฏิหาริย์ทางที่นี่และเดี๋ยวนี้ เขาจะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะว่าท่านอาจารย์พุทธทาสนะมีปาฏิหาริย์ทางที่นี่และเดี๋ยวนี้เขาคงไม่เคยได้ยินปาฏิหาริย์อย่างนี้และคงจะงงก็เลยหยุดถามไม่ถามอะไรต่อเราก็ไม่ได้อธิบายอะไรต่อเหมือนกันแล้วก็ยังขันตัวเองว่าเราตอบก็ไปได้ยังไงว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้แล้วก็มาย้อนคิดจริงซะด้วยเพราะท่านอาจารย์ไม่ได้สอนอะไรนอกจากนี้ แล้วก็ไม่เหมือนท่านอื่นที่สอนก็คือเน้นที่นี่และเดี๋ยวนี้ ทำไมท่านอาจารย์จึงเน้นที่นี่และเดี๋ยวนี้ก็ย้อนไปนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้อย่างไรจำได้ไหมคะ ที่ท่านบอกว่าให้เราทั้งหลายเนี่ยอยู่กับอะไรนึกออกไหมคะ อดีตอนาคตปัจจุบันให้อยู่กับอะไร ก็ให้อยู่กับปัจจุบันคือวันนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่มีลมหายใจอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าอดีตก็ผ่านไปแล้วจะไปคร่ำครวญถึงมันไม่มีประโยชน์ ทั้งที่ดี และก็ทั้งที่ไม่ถูกใจ อนาคตก็ยังไม่มาถึงจะไปรำพีรำพันไปกังวลถึงทำไม แต่ปัจจุบันนี้สิที่เรารู้สึกร้อนรู้สึกหนาวรู้สึกทุกข์รู้สึกอะไรอยู่ปัจจุบันนี้สิ เพราะฉะนั้นการที่ท่านอาจารย์พูดว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้ การประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติที่นี่และเดี๋ยวนี้ในอึดใจนี้ในลมหายใจนี้ ไม่ใช่ไปคอย เมื่อมันผ่านพ้นมาแล้วไปอยู่กับสิ่งที่เป็นอดีตหรือในสิ่งที่เป็นอนาคต มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการที่ท่านใช้คำว่าที่นี่และเดี๋ยวนี้ถ้าจะพูดไปแล้วก็เท่ากับว่า ท่านได้นำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เน้นแล้วเน้นอีกว่าอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันถ้าอยู่กับปัจจุบันก็จะสามารถที่จะ ประพฤติธรรมอย่างมองเห็นผลได้